เกมเริ่ม SG85 นี่มีอยู่1คะแนนเล่นไป1แมตช์นะ
ไม่รู้
ฟางกาเท้าซ้ายหรือเท้าขวา
ฝั่งเกามัน
แล้วยิงลึกเข้ามาตีพี่เพชรสไลด์ลูกนี้
เท้าขวาเลย
ย่อ มาถึงพี่เซนเตอร์ฮะยังจับบอลได้อยู่แล้วลองโยกดูออกบอลลูกนี้พี่ไดจับได้แล้วลองยิงลูกนี้ปิ้นออกข้างประตูฮะ เอาสแลบมาเป็น corner จับได้กันไว้อยู่ ย้อนกลับมาใหม่ ใส่ก้อยเอามาดาวินจับหลอกหนึ่งทีหันหน้าหาประตูแล้ว มาแล้วเท้าขวา ยิงลูกนี้โอ้ยนิดเดียวฮะ
แล้วไม่มีเพื่อนมาเปลี่ยนแล้วคน
ข้ามมาแล้วเอาจับลูกนี้มันล้นนะ มันยาวไปพี่เจนกับพี่เวให้มาโดนยังตัดไม่ได้ 2-2 พี่เวลองยิงไหมพี่เวล็อกหนึ่งที พี่เจน หักมาพี่เวยิงเอ็ดลมพันโอ้ย ยังรอดนะ ไอพี่เจนฝากพี่โยงจิ้มมา ไม่ถึงฮะลึกมาพี่พึกไม่ตรงฮะพี่บอลดักได้ แล้วดูท่าวิ่งแปลกๆฮะมาพี่เอ้าพี่เว ยังยิงตรงนี้ ปัดข้ามคานะเซฟเหลือเกินนะน้องดอมวันนี้ นะเราจะย้ายไปเป็นคู่สุดท้ายเลยนะ ย้อนกลับมาใหม่ ปั่นลูกนี้ส่งตัวพี่เพชรโอเคแต่พูดไม่ได้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะเสมออีกแล้วฮะ SG85 ได้2แต้ม มาแล้วคู่ต่อไปคู่ที่